บางทีอ่ะมันตัน เราสอนไปแล้วตัน เอ๊ะเราจะเอามุกอะไรมาเล่นกับเด็กดีนะ
เด็กเรียนไปมีความสุขไหมทำให้ตัวเองใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ไหมแก้ปัญหาที่เจอได้ไหม
การเข้าถึงการศึกษาต้องใช้เงินเยอะ
เขาต้องกังวลตลอดเวลาว่าโรงเรียนจะถูกยุบไหม
ระบบการศึกษาในปัจจุบันนั้นเนี่ยมันเป็นระบบที่คล้ายๆว่าสร้างความทุกข์ให้กับคน ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับเป็นการศึกษาที่ทุกคนมีความห่วงใยมีความปรารถนามีความมุ่งมั่นที่อยากจะพัฒนาแต่ว่า ยังไปไม่ถึงดวงดาว
การศึกษาไทยในปัจจุบันส่วนใหญ่ใช้หลักสูตรในการสอนเด็ก โดยที่คุณครูหรือคณาจารย์ต่างๆเนี่ยได้แค่ปรึกษากันทำเป็นตัวแผนการสอนออกมา แต่ไม่ได้มองลึกถึงที่ตัวเด็กว่าเขาต้องการที่จะเรียนหรือชอบสิ่งไหน
จะมุ่งเน้นไปทาง คะแนนให้เด็กสอบให้เด็กต้องแข่งขันกันวัดกันด้วยผลงานด้วยตัวเลขใช่ไหมคะซึ่ง เราก็คิดว่ามันเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเด็กด้วยตัวครูด้วยแล้วก็ตัวพ่อแม่ด้วยแทนที่ว่าเราจะไปโฟกัสเรื่องงานแล้วก็ไปโฟกัสว่าทำยังไงให้เด็กคนนี้ได้คะแนนขึ้นมาตามเกณฑ์ของเรา
การเข้าถึงการศึกษาต้องใช้เงินเยอะ ตัวเองจบมาประมาณ 3-4 ปี ในปีนั้นยังเป็นแกดแผดจำได้ว่าต้องจ่ายวิชาละประมาณ 350 สอบก็จ่าย แล้วก็มาจ่ายรายย่อยวิชาอีก ค่าเรียนพิเศษก็จ่าย ตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะจัง แต่ว่าพอเรามาดูของเด็กยุคนี้ก็คือ การเลือกสมมติเลือกได้10อันดับ ไม่ใช่คุณจะเลือกอะไรก็ได้ แต่ละอันดับก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มไปเพิ่มไปรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นเงินหมดเลย แล้วสมมติถ้าไม่มีเลยแล้วก็จะทำยังไงอ่ะก็ต้องหลุดออกจากระบบไปเลยแล้วแบบนี้ค่ะ
โรงเรียนเล็กๆอ่ะเขาดันไปโดนโฟกัสว่าเด็กจะต้องมีประมาณเท่านี้ถึงจะได้ค่าหัวเท่านี้ถ้าเด็กไม่มีโรงเรียนคุณจะต้องถูกยุบนะตอนนั้นอ่ะโรงเรียนที่ครูปามอยู่อะค่ะมีครูแค่5คนยังต้องทำการประเมินยังต้องมีเอกสารอีกอะแล้วเด็กก็ไม่ได้มีเวลาเรียนครูปามก็เลยคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับเด็กต่อให้เป็นเด็ก3คน4คนแต่เขาอาจจะเป็นคนที่พัฒนาประเทศได้เขาอาจจะเป็นคนที่พัฒนาหมู่บ้านได้ในอนาคต
อยากเห็นหลักสูตรหรือว่าโรงเรียนที่มันเป็นทางเลือกให้กับเด็กๆอะค่ะ อยากสอนเขาแบบตั้งแต่เล็กๆให้รู้จักการวางแผนแล้วก็คิดนะคะว่าชอบทางไหนเลือกทางไหนอยากทำอะไรอย่างแท้จริงมันจะทำให้เขาเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาจะเรียนรู้ต่อไปแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวของตัวเองด้วยอะค่ะ
ถ้าเราบอกว่า เปลี่ยนเด็กไม่ใช่ชอบวาดภาพแต่เขาทำงานชิ้นนี้มาเราสามารถมองเห็นอะไรเขาได้บ้างก็เปลี่ยนเป็นการตัดสินอย่างอื่น เช่นตัดสินในเรื่องความพยายามของเขาไหมพัฒนาการในงานของเขาแต่ละครั้งไหมมีพัฒนาการขึ้นไหมแทนแต่เราจะไม่ได้ตัดสินด้วย ด้านใดด้านหนึ่ง
ครูมีหน้าที่สอนในห้องแต่ว่าต้องไปทำงานการเงินครุภัณฑ์อะไรแบบนี้คิดว่าอันนั้นเขาน่าจะหาคนที่สามารถจัดการและดูแลได้มาช่วยเหลือตรงนั้นแล้วให้ครูน่ะมาเต็มที่กับในห้องเรียนดีกว่าค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้อาชีพครูไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อะไรที่มันโรแมนติกทำเพื่อสังคมขนาดนั้นนะอยากให้ครูเขาอยู่ได้ด้วยครับเงินเดือนก็ควรให้เขาสมกับที่เขามาเป็นครู ลา work life balance ก็ควรให้เขาด้วยครับเพราะว่าเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งครับถ้าเราใช้งานเขาเยอะเกินไปมันก็จะไม่โอเคครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจของคุณครูอาจจะเริ่มล้าเริ่มหมดพลังแล้วก็คุณครูก็ไปไม่เป็นหรือบางคนอาจจะรู้สึกถอดใจไปเลยอยากจะลาออกจากระบบนู่นนี่นั่นนะครับทั้งที่ ตัวคุณครูเองเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจมาเป็นครูตั้งแต่เริ่มแรกเป็นผู้ที่มีอุดมการณ์มีความมุ่งมั่นอยากจะมาเป็นครูที่ดีเราจะช่วยกันพัฒนาคุณครูเหล่านี้ได้อย่างไรทำให้สามารถที่จะยืดหลังแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสง่าผ่าเผยมีพลังขึ้นมา